สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลมณีแป้นแก้ว นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ค่ะ วันนี้ดิฉันจะพามาชมพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยาค่ะ หรือว่า ทักษิณคดีศึกษาค่ะ ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เราอยู่ในห้องประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์นะคะ ค่ะ และเราก็ไปชมกันเลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา หรือทักษิณคดีศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง บ้านอ่าวทราย ตำบลเกาะยอ บริเวณใกล้เชิงสะพานติณสูลานนท์ช่วงที่สอง สถาบันตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อศึกษาเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ไร่ ลักษณะของอาคารเป็นสถาปัตยกรรมแบบภาคใต้ แบ่งออกเป็นสี่อาคาร โดยแต่ละอาคารจะแบ่งออกเป็นห้องๆ แสดงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์ โบราณวัตถุที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น เครื่องประดับศาสตราวุธที่ใช้กันในภาคใต้ เช่น กรีด มีดชายธง มีดหางไก่ แสดงผ้าทอพื้นเมือง เช่น ผ้าทอพุมเรียง ผ้าทอปัตตานี ห้องแสดงกระต่ายขูดมะพร้าวรูปทรงต่างๆ ที่มีรูปแบบหาชมได้ยาก ห้องแสดงการละเล่นพื้นเมือง เช่น หนังตะลุง โนรา ลิเกป่า ห้องแสดงวิถีชีวิตชาวใต้ เช่น การแสดงละครละเล่นและของเล่นเด็ก เช่น การเล่นซัดกราว การเล่นว่าว ลูกข่าง ห้องแสดงประเพณีการบวช ห้องแสดงการรักษาพยาบาลแบบโบราณ สถาบันมีห้องพัก ห้องประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์แสดงข้อมูลตามประวัติศาสตร์และโบราณคดี อาทิโบราณวัตถุที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น และโบราณวัตถุที่แสดงว่ามีการติดต่อระหว่างคนพื้นเมืองภาคใต้กับกลุ่มชนภายนอก เช่น จีน อินเดีย มลายู อาหรับ และกลุ่มประเทศตะวันตก เป็นต้น นอกจากนี้ยังจัดแสดงเกี่ยวกับศูนย์กลางทางวัฒนธรรมอาณาจักรโบราณในภาคใต้ได้แก่ อาณาจักรตามพอลิงที่จังหวัดนครศรีธรรมราช อาณาจักรลังกาสุกะที่จังหวัดปัตตานียะลา อาณาจักรศรีวิชัยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และสทิงปุระจังหวัดพัทลุง ที่บริเวณลุ่มทะเลสาบสงขลา ตลอดจนจัดแสดงเรื่องราวของชนกลุ่มน้อยในภาคใต้ได้แก่ ชาวเล และชาวสะไกหรือเงาะป่า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นปีแรกที่วิทยาลัยวิชาการศึกษาได้เปิดวิทยาเขตขึ้นที่จังหวัดสงขลา ศาสตราจารย์สุทธิวงศ์ พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งรับผิดชอบการสอนรายวิชาคติชนวิทยาของภาควิชาภาษาไทย ได้นำนิสิตออกเก็บข้อมูลภาคสนามในช่วงเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ในพื้นที่อำเภอสทิงพระ และอำเภอระโนด จังหวัดสงขลา การออกเก็บข้อมูลในครั้งนั้นทำให้ได้ข้อมูลที่มีคุณค่าด้านวัฒนธรรม ทั้งที่เป็นวัตถุของจริง ข้อมูลมุขผาถะ สมุดข่อย และข้อมูลอื่นๆเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ศาสตราจารย์สุทธิวงศ์ พงษ์ไพบูลย์เห็นถึงความสำคัญของวัฒนธรรมพื้นบ้านเช่น ท่านเล็งเห็นถึงการพัฒนาประเทศว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมเป็นพื้นฐาน ดังนั้นจึงคิดทำโครงการจัดตั้งศูนย์ส่งเสริมภาษาและวัฒนธรรมของภาคใต้ขึ้น และพยายามผลักดันทุกวิถีทางที่จะผนวกเข้าเป็นแผนงานส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจนกระทั่งได้รับการยอมรับและและได้รับงบประมาณแผ่นดินเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยรับงบประมาณจำนวน สี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท เพื่อก่อสร้างอาคารศูนย์ส่งเสริมและวัฒนธรรมภาคใต้ขึ้นภายในบริเวณมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสงขลาในขณะนั้น อาคารดังกล่าวสร้างเสร็จเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ พร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินเปิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สถาบันทักษิณคดีศึกษาเติบโตและพัฒนามาตามลำดับ แต่โดยเจตนาเดิมที่ต้องการจัดสร้างสถาบันให้เป็นต้นแบบของสถาบันทางวัฒนธรรมครบวงจร สามารถนำอดีตมารับใช้ปัจจุบันได้อย่างสมสมัยในทุกด้าน ทั้งด้านเศรษฐกิจ การศึกษาและความมั่นคงของชาติ ศาสตราจารย์สุทธิวงศ์ พงษ์ไพบูลย์ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันในห้วงเวลาดังกล่าวจึงมีโครงการย้ายที่ตั้งสถาบันจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตภาคใต้เดิมมาตั้งณบริเวณบ้านอ่าวทราย ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา และพัฒนาสร้างสรรค์จนเป็นสถาบันทักษิณคดีศึกษา อย่างที่ได้ประจักษ์ในปัจจุบัน
ค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศทักษิณคดี และสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ